รุ่นพี่น้องเด้อรุ่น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 
อ๋อ ว่านี่รุ่นแบบแบบรุ่นเลือดว่านี่เนาะ
ไม่ได้อ่ะ
มันนี่ก็แบบอันนี้
ข่อยน่ะมันอยากเปิดยากคู่แบบคู่แนวข่อย
มื้อนี้แบบผู้ดันบ่มื้อ
น่ะ
รุ่นดัน
เฮ้ย
เบิ่งกำนี้
เฮ้ย
ไปได้ยังก็ไม่กิน
เออ
เฮ้ย
นะ
กินก่อนเลยโพดดอก เบิ่งดีกว่าฝาน่ะ
มันนี่ ได้มาใต้กินก่อนดิ
โอ้ยจุงข่อยก็เจ็ดแปดปองพู
ตรงชื่อเอาน่ะ บ่
เยอะแยะ
กดไปก่อนเจ้าน้ำเจาะเจ้าน้ำบาดาล
ว่าแล้วว่าอยู่ทาอยู่อยู่สามแยกเนี่ยวะเฮือนเราบ่
ใช่
สามแยกบ่
มันมีหลายเลยพวกนี้
โอ้
ขับปะแหน่ก็มีเมืองชนก็มีเจาะสร้าง
ไปไหนไปไหน
อืม
ของสามแยกเนี่ยเมื่อเนี่ยสิเมื่อสิสิเวะถาม
มันวงวงเวียนเหมือนกันวะ
เมื่อก็ บ่
โอ้ยเจาะน้ำเราบ่บ่
อ๋อ
อืม
อื
เอา
ม
เจาะน้ำดี
ต้อนรับ
ข่าวดี
เนาะ
ข่าวดีพร้อมเด้
ข่าวดีอันยิ่งใหญ่
อลังการบึ้มบ้ามบึ้มบ้าม
ฮะ
บอกเราเรียบร้อยแล้วข่าวดี
บอกแล้ว
เอาพี่น้องเนาะวันที่รอรอคอยลอยคอพี่น้องเนาะ พี่น้องมื้อนี้ก็ เปลี่ยนแนวแน่เนาะเมื่อวานนี่เป็นป่องมื้อนี้เป็นแก้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
กินอิ่มแล้ว
อ่า
กระจายเงิน
อยากกระจายเงิน
ใจด้วย
พี่น้องเนาะเอากราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้เสียเสียหลายบ่ได้บ่ได้ มื้อนี้เสียหลายบ่บ่ได้เสีย บ่ได้เสียเอ้ยบ่ได้เอาของมาขายบ่ได้
มันอาจจะเอาเครื่องมาขายน้ำแบบนี้จะได้ขายเงินได้เงินน้ำจักเนาะ
เจ้าต้องหอยใส่กระบะรถต้องเฮ็ด เป็นพุ่มพวง
พวกพวกว่า
คนหลายอยู่เด้
ก็มาขายอยู่เนาะว่า
เออก็ต้องขนมหอยใช่ไหม
รถพกพาเนาะ มาถ่ายคลิปน้ำขายเครื่องไปน้ำ
คือที่ได้หลายก็รู้จักอยู่ อะไร
มันต้องใส่หยังใส่โคก โดดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยในกระดาษเนาะ
ไหม ได้บาทเนี่ย
รุ่น
มีโชคมื้อที่สอง
อืม
ทลาวทลาวทลาว
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
เตะเนาะ
แตกได้เลย
บ่ได้คืออัน
โอ้ยแตกแล้วอย่างนี้
หยุด
ฮะ
ปะก่อน มื้อนี้ชมก่อนเลือกมื้อนี้มื้อนั้นชมเปิดมื้อนี้ชมเลือก
เอา ชมบ่ บ่เฮ็ดบ่สิบ่
บ่เฮ็ดอย่างนี้
เอ
มันขี้โกงกันโพด
อ เอาว่านี่ข่อยก็เอาว่าชมชมเอาไปเวสนาเพิ่นเดือก่อนบ่
เอาเลย
แม่น
อ่า
เออ
เฮ็ดได้เนาะก่อน
เดี๋ยวไปเลยเฮ็ดให้ได้บัดนี้
ชมก่อนแล้ว
ชมกันบ่
แม่น
เอามาจ้ะ
มา
เอาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม อ้าวเสมอเด้
มันอะไรนี่
เจ้าเจ้าเจ้าคือเก่า
เอาเจ้าเอาเจ้า
เจ้าเออ
เจ้าเจ้า
เอ
เจ้าอีกแล้ว
เจ้าเอาเรื่องมันเจ้า
ยาวได้เจ้านี่เออเนาะ
เออ
โอ
เจ้าอีก
้
เจ้า
จะตรงกันบ่นี่
เออ
เจ้าว่าไปดิ
เอาเจ้าเจ้าเจ้าเอา
เอาเจ้าแล้วต่างคนเออต่างคนต่างแล้ว
เออ
เฮ้ย
นี
อ๋
เนี่
่
อเราเรามีสิเลือกก่อน
ย บอกครับเออเลือกก่อน
เอาเลือกใช่เจ้านะ
เออ
เลือกซะ
เอาว่าเอาบทกันข้างใน
บ่แล้ว
ให้ตัวเลือกก่อน
เออเลือก เลยแล้วอ่ะ
อ่าแต่ก่อน
เร็วนี่เนาะ
เออ
เลือกเอ็มร้อยพี่น้องเนาะรุ่นกันเอา
เลือกเอ็มร้อยได้บริเวณอย่างเด้อ
รุ่นโชคกันคือเก่าเนาะ
เอาทั้งขอบนี่แหละ
วัน
เพื่อได้รถอันจักมา
ว่านี่
ข่อยข่อยสิเลือกกำลังก็ได้ดอกข่อยนะ
ขี่เนาะพี่น้องเอ้ย
ว่านี่อันตัวกระป๋อง หน่อยเนาะ ว่านี่ตัวกระป๋องว่านี่ตัวเป็นแก้วเพราะว่า
มาเลยเบิ่ง ได้สุดท้ายบ่
ได้
ตัวเป็นกระป๋องนา
มานบ่มานมานบ่มานมานบ่บ่บ่มานโอ้มาน
เอาเสียบ่แสนเจ้าบัดนี้ไปเอา
อ่ะมานเด้
โอ้
กำลังก็ได้
อตัวนี้เด้อ
ฮะ
เอาเจ้าเลือกมึงดูหั่น
เอาขวดขวดตัวขวดจับตัวแรกนี่
เอาไผสิเปิดก่อนบัดนี้บ่คำบ่เปิดก่อน
ผู้ เอาเด้อ
เพราะว่าขวด
ว้าย แม่นบ่
ผู้ที่ได้รถจักรน่ะแม่นข่อยได้เนี่ยให้เบิ่งว่า
เพราะว่า อ่าตัวเป็นกระป๋องนา
เมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่ไผเปิดก่อนเนาะ
เบิดคาตลาดไปแล้วเนาะขายดีช่วงนี้เนาะ
เนาะ
อื
กำลังมาแฮง
ม
อ่ากำลังมาแฮง
นี่จะเป็นขวดแก้วเห็นดิ
เนาะเอาไปสิเปิดก่อนก็เปิดเด้อ
อ่ากำลังเป็นกระแสมาแฮง
ผู้มีมีทั้งรถจักรเนาะ
เรื่อง
เงินพี่น้องเนาะแล้วก็เอ็มร้อยฟรี
เนาะ
ใครเปิดก่อน
เฮ้ยนะเขาบ่ต้าบ่ได้เอามาบ่
เอ้าผมพูดอยู่ว่าบ่แซนให้ได้ไหมแล้วสิกิน
เราว่ามื้อนี้เรากินได้มื้อนี้น่ะ
มันก็บ่ได้รู้นำกันแล้วจ้ะ
อืม
เนาะ
ของจะเก้าบัด บ่ได้กิน
มาเดี๋ยวค่อยเปิดก่อน
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
เสร็จละเลยบ่ เอาใส่ตาเนาะ
เปิดไผเปิดมันรุ่นแหละ
เอา
มา
บัง
เปิดเปิดเปิด
ลุ้นพร้อมกันเอา
อ้าบังก็ค่อย
อ้าว
อ้าว
แล้ว จะไม่รุ่นจ้ำอีกเนาะ
โอ้ยเนาะเอาเอาลุ้นพร้อมกันแล้วไปยัง
เสียงตัวเลขกันว่า
ลุ้นพร้อมกันแล้วไปยัง
อ่า
เอา
ตัวเลขไงเจ้าจ่ายบ่
มันบ่คือกันแล้วว่ะ
เอา
จ่ายจ่ายเรียบร้อยเลย
ลุ้นพี่น้องเด้อลุ้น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 
อ๋อ ว่านี่รุ่นแบบแบบรุ่นเลือดว่านี่เนาะ
มื้อนี้อะ
ของข่อยนะมันอยากเปิดยากคู่แบบคู่แนว
มันนี่จะแบบอันนี้
มื้อนี้แบบผู้ดันบ่มื้อนี้
ของข่อย น่ะ
รุ่นดัน
เฮ้ย
เบิ่งกำนี้
ไผไผได้หยังก็
เฮ้ย
เออ
ไม่กินนะ
เฮ้ย
กินก่อนเลยโพดดอก
โอ้
เบิ่งนี่กว่าฝานน่ะ
มันนี่ ย่านมาใต้กินก่อนนี่
โอ้
เออ
อื
ยจุมข่อยก็
ถุงซื้อ
ม
เจ็ดแปดปองพู
แล้วนะ บ่
เยอะแยะ
กดไปก่อน
ให้บ่จิตมาขายกัน
บ่ได้หยังดอกเลขสองนี่ เอ
อืม
อ เห็นเขาเจ้าได้รถก็อยากได้น้ำเขา
ได้บ่นี่กะมีบ่นี่กะ
เนาะ ได้คือกัน
มันต้องแกะแล้ววะ
ฮะ
ได้คือกันบ่
เออ
เจ้าของแบรนด์เขาสิดีใจได้เนาะ
เอ๊ะ
แต่วันนี้มันก็มีเยอะเลยเนาะ
โอ้ยเจ้าของแบรนด์ดีใจช่วงนี้
แม่น
อ๋อพี่น้องเนาะ
ผมว่าไหมเนี่ยเจ๊เนี่ย
คือเก่าเนาะ
ต้องแกะข้างในนะ
ซึ่งทั้งหมด
ขายต่อ ขายต่อเก้าพัน
บ่ถือซ้ำเอ้ยรุ่นโซ่สั้นที่สอง
บ่มีเสียงมาเลย
ปากบ่ดังมื้อนี้เนาะ
มีเสียงเนี่ยบ่ได้ปากบ่ดัง
ใส่รหัสนี่
ถือเด้
อื
เพิ่นกินได้ใส่รหัสสีขาวเลยได้เพิ่น
ม
ไปรุ่นตัวเลขไปของไผใหญ่กว่ากัน
บอก
อ่ะจะอ่ะอ่ะ
ไป
จุดเลขยังใช่บ่
โอเคเจ็ดเจ็ดแปด
เจ็ดแปดเจ้าดิ
เลขท้ายบ่
อืม
ชูว่าเทนบ่ได้อีกเด้อมื้อนี้
บ่แสนไรมีแต่
ข่อยบ่โทรหาหนึงข่อย
อ่า
หกห้าเจ้าดิ
เจ็ดหก
หกศูนย์
อ่
อ่า
โอ้
า
ย
บ่เวียนหน่อยก็เยอะ
เขาชนะคือเก่า เขาเขาชนะคือเก่าตัวเลข้อ่ะ
โอ ยเนาะ
คือว่าแน่เพิ่น
เพื่อชุมเจ้าอ่ารุ่นนี้แต่ละมื้อน่ะเป็นเบาหวานได้ไอ้น้องเขาเอ้ย
เขาก็ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินเลย
เจ้าได้สิเป็นเจ้ากิน
เออใครแน่ใครว่าว่า
เออ
เออ
เป็นกระยาดอกใครเป็นเออ
โยนไปงั้นเลยที่
เออ ยังเป็นบ่
เออ
เออก็ได้มาพาไปปวดเลยติวะ
เออ
ไอ้ทางสวนเราไปข้างในเลย
เออจังหน่อยเพิ่นก็เอาไปเลย
เวียกอยู่เนาะ
จังหน่อยเพิ่นก็เอาไปเลย
อ่ะพี่น้องเนาะจะ
เพิ่นสิเอาไปบ้านนั่นเราไปแล้ว
รอลุ้นน้ำกันพี่น้อง ฮะ
บ่
เราจะเมียเราเคลียร์เออทั้งในส่วนนั้นกลับไปเคลียร์เรื่องเมียบัดนี้ เออ
เอาได้
มีแต่ว่า
เอาธุรกิจแล้วก็ไปเลย
อันนี้แหละ
เราจะพาพาแล้วเรา
เนาะเราก็ยังอันนี้อยู่
ถ่ายคนเนาะเราถ่ายดีกว่า
อ่า
คิดแต่เพื่อนเอ๊ะว่าไปเลย
ไปพี่น้องเนาะ
นั่งอยู่นี่ได้
เออนั่งน้ำกันนี่นะ
เออ
สาดแล้ว
ตะกู้ตะกู้
ตะกูตะกู
ตะกู้ตะกู้ นั่ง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 เนาะสบายดีได้เด้อเนาะ
เจ้าก็อยู่นอกพุ่นกันนะว่าสดีตั้งไปตั้งบ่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 สวัสดี
ตั้งไว้ก็ได้ดอกก่อน
อ่าเบิ่งดูเบิ่งเบิ่งให้บ่สวัสดีนี่เด้อ
อ่ะเป็นหนึ่งบ่คำไปสิตั้งจิตกัน
ก็เนื้อบ่คักแท้เจ้าเนาะ
อันนี้เนาะ
นางสู้เสีย
อ่านั่งสลายให้กลัวเท่าโคตรลุงตาสักเนาะอันนี้
ความ
คักเลยดิ
มันแน่จังว่า
มีเวียกมีงานหยังมื้อนี้เนาะ
สิเว้าความกันบ่เนาะ
สิมาสู่ขอทั้งอ่า
ฮึ
เอาเห็นว่า
บ่แม่น
เอาคนละเรื่องแล้วเนาะอ่า
เอาพี่น้องเนาะจังใดก็ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิ
สบายดี
สุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเลยเนาะกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวตาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเนาะตอนนี้ก็อ่ามาพ้อกับทางไอ้ซางแล้วก็ไอ้สาลีไอ้แสนแล้วก็ไอ้เบาจิตเนาะอ่าจากเพิ่นสิว่ากันหยังแหละเพิ่นว่าเอานั่งนั่งนั่งซะก่อนว่าซั่นเนาะเอานั่งก็นั่งแล้ว
ยำแรงใช่เนาะ
พร้อมลงมือมื้อใด
ได้
ผมลุยเด้อนี่ติ
สร้างไหนค่าน้ำมาแสนนี่
ข้ามบ่แซนบ่
เจ้าต้องถามหมอเซนพี่
ตอนไปยังบ่มีงบชื่อหยังเนาะ
โอ้
จะได้ฉาก
คืออยากมืดเลย
เจ้าก็มาแจ้งแม่มีหยังก็มาแจ้งกันแม่
บ่กล้องมาตั้งอีกบ่
เออชัดๆเลย
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
เอออวยเบิดอวยเบิดกูคนแล้ว
นี่ก็ได้นี่ก็ได้
แจ้งเนาะ
เออมันตายมีแต่ผู้งามๆบาทนี่
พูดรอบัด
อืม
ขาย่องเลยนะ
บาทสองบาทเนาะ
นี่คือคนอย่างนอนแท้นี่เนาะเห็นบ่กินบ่ได้กินบ่
เอาเบิดสภาพแต่ว่านี่
ซื้อกับบ่ได้กินแล้ว
มี
เป็นไง
บ่ได้กินหมด
เฮ้ยอย่าว่าวะ ว่าสีเงียบๆเลยก็ได้
บ่ค่อยถือครับแต่ว่าของหวานปานใด
เออเพราะว่ามันเริ่มมันมันเริ่มแล้วเนาะมันเริ่มแล้ว
กินแล้วเป็นยังไง
ก้อนเดียวบ่เพิ่นได้สามก้อนไปไว้ก้อนเดียวจนเข้ากินข้าวจนอิ่มเมื่อเมื่อจนสิฮอดเฮือน
สามสิบห้าพุ่นว่ะ
เมาบ่
เมา
มามาน้ำตาล
เมาน้ำตาล
ไอ้
แต่ว่าน้ำตาลเป็นลาย
เนาะ
โอ้กะคือมันบ่ขออนุญาตนํเนาะถามอ้ายแล้วผมกินนี่ก็คือว่าแน่เด้อพี่น้องเอ้ย
น้องมากินมานั่งนี่มากิน
อ๋อการเดียวกันหั่นแหละ
เออนั่ง
จะนั่งใกล้บ่ใต้มานั่ง
อ่าตะกูตะกูเด้อพี่น้องอ่า
สบายดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้น่ะพากันมาเฮือนของไอ้สวนเพิ่น อ่าปรึกษากันนั่นแหละว่าอ่าจะเป็นใดแบบใดในเรื่องเฮือนซันนันแป้นเนาะ
แม่น
อ่า
ไอ้มีเบอร์มีเบอร์สร้างเจ้าน้ำบ่
มี
ฮะ
ไม่รู้
เบอร์สร้าง
เบอร์สร้าง
แม่น
สร้างเจ้าน้ำนะ
เจ้าเฮือรักใกล้ๆนี่จ้ะ
บ่
เผื่อว่าข่อยนี่แหละว่าไปนำเพิ่นบ่แห้ง
สร้างเจ้าน้ำ
แล้วว่าอยู่
เจ้าน้ำบาดาล
อยู่สามแยกเนี่ยวะเฮือนเราบ่
ใช่
สามแยกบ่
มันมีหลายเลยพวกนี้
โอ้
เขาปะแหนก็มีเมืองชนก็มีเจาะ
ไปไหนไปไหน
อืม
ของสามแยกเนี่ยเมื่อเนี่ยสิเมื่อสิ
เมื่อวงวงเวียนว่ากัน
เหรอ
โอ้ยเจาะน้ำเราบ่บ่
อ๋อ
เอา
ข่าวดีเนา
ข่าวดีพร้อมเด้
เอาดีอันยิ่งใหญ่
อลังการบึ้มบ้ามบึ้มบ้าม
บอกเราเรียบร้อยแล้วบอกเราเรียบร้อยแล้วข่าวดี
บอกแล้วในมือถือ
อยู่นี่เจาะน้ำพร้อมไม่อยู่นี่เนาะ
ฮะ
อยู่นี่เจาะน้ำพร้อม
หลายหลายเด้งอยู่เลยเนาะ
แต่ว่าในเรื่อง
แม่น
อ่าอุปกรณ์ให้ท่านนั่นเป็นอ่ะคือในเรื่องสร้าง
ที่เสียมขั้นไก่อยากได้น้ำหาได้ก่อน
เอ่อ
เพราะว่าเห็นเนาะเมื่อวานนี่เนาะ
วานไปวานนี่มันน่าเห็นน้ำ
น้ำนองเนาะ
ตักน้ำกิน
น้ำกินก็ยังน้ำหนองอยู่
น้ำนองเขา
น้ำนอง
ดีคือกันในพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ายามแรง
มันจังสะดวก
แม่นบ่
สบาย
ยามแดงก็อึดได้นี่เนาะอึดได้ยามแดง
แห้งเบิดแล้วแต่นี่นะ
แห้งเบิดแล้วแถวนี้
น้ำนองก็สิอยู่โดนบ่ได้เนาะ
ขุดสร้างกินบ่อ้าย
บ่มีสร้างเขาตัก
เออ
สร้างเขาตัก
คือเจ้าบ่ได้มาหาขายบ่
ใช่
เป็นเป็นประเภทพวกรถ
น้ำเนาะรถน้ำเนี่ย
บื้อ
ได้ก็บ่เปิดไม่หรอ
น้ำบืด
บ่มันเครื่องมันเกิดขึ้นมา
แต่ว่าน้ำอาบนี่แหละมันยาก
น้ำอาบยากเนาะ
แม่นน้ำเขาขายอยู่แถวนี้
แต่ว่ายามฝน
หากแถวบ้านนี่ก็มีคนเจาะอยู่ว่า
มี
มีกันบ่
แล้วคุ้มราคาเท่าไหร่
หมื่นปลายหมื่นกว่าบาท
โอ้โทษโทษโทษ
อันนี้รวมทั้งไหนนะว่า
กว่าบาท
โอ้
รวมทั้งหลายน้ำ
เดี๋ยว
อันนี้หยุ่มเลยเนาะ
เมื่อเขาจ่อแบบว่า
เจาะอยู่
จ่อใส่หูใดแต่ว่าใส่ชุดงุ้ม
แม่
แต่ว่าผู้มือนี่เขาก็
เจาะหูใหญ่เนาะ
เจาะหูใหญ่อยู่แล้วหูเนาะ
แม่น
เผื่อไว้เนาะ
อ่าก็เพื่อไว้เพื่อเอาอันนี้
อนาคต
มันก็บ่ฮอดดอกเหมือนกับว่าเขาจ่อแบบถูก
เจาะยวกธรรมดานี่
อันหกเจ็ดนี่จะ
จังนำบ้านน่ะสี่แต่ว่าเขตนอกนั่น
แต่ว่าเขาต้องได้จ่อหูใหญ่ลงไปเลยเด้
แม่น
อ่าจ่อหูใหญ่ไว้คือเก่าเด้ผมใส่ใดกะ
เตรียมไว้เนาะ
บ่แต่ว่าแน่ๆคันว่าจะให้ละเอียดชัดเจนกับพุ่นแหละสร้างเพิ่นพุ่นแหละเนาะอ่าสร้างเจ้าน้ำเจ้าในบ่บ่สร้างในราคาเปลี่ยนก็บ่ฮู้เด้เนาะ
ร้านน้ำบ้าน
ไปถามอยู่คน
ร้านน้ำบ้านเพิ่นก็บอกไว้อยู่ได้แต่ว่าเขตนอกนั่นก็เอาแพงเพราะว่ามันไกลเด้
ไกล
ถ้าว่าเขตเฮา
นี่เขาเอาอยู่เขาเอาอยู่เขตนี้มันก็บ่แพง
อ่า
เอาทางอยู่แถวนี้เลยเขาไปเอาทางนอกมา
แม่นแล้วเพลงแล้วมันไกลเนาะ
มันไกลเพิ่นเด้
อ่าในเมืองน้ำมันมันอีกหน่อย
เอาแต่ว่ามาให้บ่จิตเว้านี่
ฮะ
อืม
ก็คือกันนั่นแหละ
เดี๋ยวคือว่าเรื่องเฮือนนี่เนาะ
เออ
ต่อกันเลยเนาะ อยากว่าแล้วบ่ได้
บ่แม่นก็
คนกำลังดีใจว่ามีสมทบ
เออก็ถามกันดีกันแล้วเนาะมา
เว้าเรื่อยๆเนาะ
มา
ว่าลืมได้ฉันบ่เว้าเรื่อย
เอาเรื่อยๆเลยเนาะ
บ่หักคือมื้อนี้ในเรื่องเฮือนแล้วน่ะเบิดแล้วเนาะในเรื่องการทุบนี่เนาะบัดนี้มีแต่เสาตั้งกะเลบัดนี้เนาะบ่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 ได้ลงเนาะแม่นบ่
เฮ้ยจะไปลงอยู่ไหนเราเทบ่ได้เนาะ
เออ
เออ
เอาซะ
เป็นว่าขุดและซิกซักปีใหม่บ่
ยันว่าสิบ่ได้นั่นบ่ถูกต้องเบิดแล้วบ่ในเรื่องเสา
เป็นหยัง
ยันว่าแล้วเจะไปเบิ่งนี่กูเขียวคนเฒ่าบางต้นไป
ได้อยู่แล้ว
เสาดู
ได้บ่
มีเขาต่อ
มันก็ไปหาลงคลิปก่อน
อืม
ถ้าจะไหม้จะยังมา
อืมจังนัดจังจับได้เนาะ
คันว่าเริ่มนี่บ่แซนสิเริ่มหยังก่อนบ่แซนเริ่มจากสมมุติว่าซื้อนะ
ไม่
เริ่มเริ่มใหม่ก่อนบ่
คือใหม่ก่อน
ก่อน
เริ่มซื้อใหม่มาก่อน
อ่าฟังเบิ่งก่อนเพราะว่า เอาง่ายๆกันงบเฮายังมันมันยังบ่มันยังรองงบว่าซั่นซะ
อ๋อรองงบ
อ่ารองงบก่อน
ยังบ่ตอบโจทย์ก่อนเนาะ
อ่ารองงบก่อน
แต่ว่าในเรื่อง
เพราะมันแปดล้านปลายพุ่นเด้นั่น
โอ้
ซื้อใหม่น่ะแปดล้านปลายยังบ่ได้ยังยังบ่ได้รวมมันว่าอ่าวงกบประตูใช่ไหม
ไม่แล้วมันต้องเล็กกระบอกเล็กกระปูแล้วเนาะหลายแนว
เออยังบ่รวมวงกบเลย
เนาะ
บ่ได้ก็คือในเรื่องอันน่ะอุปกรณ์เนาะในเรื่องอ่าต่างๆในเรื่องช่างนี่คือเอาไว้น้ำดังเนาะ เฮาซื้อของมาให้มันครบก่อนนี่เนาะอ่าซื้อของมาให้มันครบแล้วอ่าให้สร้างเพิ่นนั่นน่ะ
เฮ็ด
เฮ็ด อ่า พี่น้องเอ้ย อ่าบ่บ่สร้างนั่นคือเรื่องที่แบบว่าเออ หลังจากว่าที่เฮาเริ่มเริ่มเฮ็ดแล้วบัด อันน่ะอุปกรณ์ตัวที่ว่าพอเฮ็ดก่อนก็เฮ็ดไปเนาะ
อืม
อ่าพอเฮ็ดก่อนก็เฮ็ดไป นี่ก็พังเบิ่งไปพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางบ่แจ้งเพิ่นก็ว่ายังเรื่องงบประมาณเด้อเนาะ ยังบ่ฮู้ว่าสิ เอาหยังมาก่อนมาซั่น อืมแต่ว่าเบิ่ง อ่าเงินคำกำแก้วนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เออ
อ่ามื้อนี้ก็พากันมาอัปเดตอยู่ที่เฮือนเราคือเก่า เช่นเดิมเช่นเคย
แต่ว่าได้จะอ้ายแล้วคือได้ยินเบาลาวว่า สิไปอ่าคุยเรื่องลูกเรื่องเมีย เจ้าเป็นอ้ายแล้วบ่หรือว่าเป็นพี่น้องแบบใด
เป็ดเคยเขา
เออเป็นเคยไอ้เด็กเพิ่นเว้ากันเนี่ยอ่าเมื่อคืนนี่กับเจ้าก็มาร่วมกันที่เนาะ บ่ได้มาบ่ใช่ไหม
เป็นเคยเขา
เราก่อนเด้เนาะเนาะ สิไปมื้อนี้บ่หรือว่าจังไดหรือว่าบ่ลาวมื้ออื่นบ่เนาะ
มื้ออื่นบ่เนาะ
บ่ลาวพาเพิ่น แต่ว่าเราอยู่เฮือนบ่ไปไส
อยู่
ไปไส เออเนาะ
เมียมันสิมาบ่เมีย
ฮะ
เอิ้นมานั่งมาพี่เอิ้นมานั่งนำกันนี่เป็นได้ได
เมียบ่มา
อืมไปบ่สลี
เบาคำนั่น
ไป ไป
เออบ่คำบ่
จะเป็นจังได๋คือว่าเมียเราสิมาบ่หมายหมายความว่าแนวใด
ใช้บ่มาเลย
เจ้าคิดว่าแนวใด
เอาเฮาบ่มีงัวให้เขาเด้ ของเขาได้ฮีดเขาเนาะเขาสิมาไง แต่บ่มีฮีดให้เขา
แต่แต่ว่าเจ้าคิดว่าผู้เป็นเมียยังฮักอยู่บ่
บ่ฮักแล้วมันจังเมือเนาะ
อืม
คันฮักมันบ่เมือ
ก็แม่นอยู่เนาะ
แม่น
คันคันเจ้าสิเอามานี่ก็คือเก่าเนาะ
คือเก่า
อ่าคือเก่าคันว่าสิเอามา
แม่น
เอามาผู้ดีเสียงัวเสียนั่นน่ะชื่อ เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์กันเข้ามาอยู่เด้
ปัญหาลายไปอีกแล้วเนาะ
แม่น
ยาแล้ว
อย่า
ต้องเพิ่นพอใจมาเนาะ
แม่น
เรื่อง
เอาบังคับมาก็บ่ได้
แม่นต้องตามจิตใจเพิ่นแน่เนาะ
ตัวนี้มันมันขึ้นกับคนสองคนผู้เพิ่นอยู่ร่วมกันเนาะคนมันบ่มักบ่ฮักเลยมัน
แม่น
อยู่กับมันมัดมันก็ทางนี้แต่ก็แต่ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติพร้อมเด้พี่น้องเนาะปืนลายก็บ่ได้เด้
แต่ว่าผู้เป็นผัวนี่อยากให้มาเนี่ยอีดีผู้เป็นผัวลูกหลายเนาะ
คือทางอ้ายเราบัดยังห่วงใยกับลูกเมียเราอยู่คิดฮอดอยู่เด้
บ่ลูกกันนะเนาะแซวอยู่บาด
มาป้อนข้าวป้อนน้ำช่วยกัน
ฮอด เป็นไปบ่ได้ดอก
เลยบ่ได้เลยเนาะ
มันต้องมีอันใดอันหนึ่งมันปะกัน
แต่ว่าบ่มี แต่บ่มีดีนี่มันก็บ่บ่บ่นี่ดอกเนาะ
แม่น
เนาะมีหยังก็แม่นอันใดผิดอันใดบ่คักก็ไปเว้าไปเคลียร์กันให้มันเข้าใจ
แม่น
เนาะสิมาบ่มานี่ก็อ่ามันเป็นอีกเรื่องหนึงเนาะเพราะว่าคือเพิ่นสิขึ้นไปมื้ออื่นนี่คือเพิ่นสิขึ้นไปตกลงกันว่าตกลงสิ
หมักม่วง
เอาจังใดเนาะหรือสิมาหรือว่าสิยา
แบบเด็ดขาดนะมือ
เด็ดขาดมื้ออื่นนี่พี่น้อง
เนาะ
มาก็จะได้ฮีด
มานี่ก็ทำห้องว่าฮีดนี่ต้องได้เนาะก็ว่ามาเนาะ
งัวคือว่าเราเห็นงัวจะแซวอยู่นี่บ่
ได้แล้วบัดนี้แล้วไผสิเป็นผู้ค้ำประกันเสียงัว
อืม
หมดว่า
เราก็บ่มีติ
อืม
บ่มี
เราบ่มีงัวเด้เนาะ
พ่อแม่กับพ่อแม่บ่เสียเลยตามเบิ่ง
โอ้ยเนาะแต่ว่าเพิ่นก็แต่ว่าเพิ่นเบิ่งมันบ่จบบ่งามน้ำหูน้ำตาเพิ่นเพิ่นบ่พร้อมเพิ่นก็บ่อยาก support ปานใดแหละเนาะ
แม่น
อืม
มันเสียหลายเลยก็บ่อยากเสียเลย
แม่น
แต่ว่าเอาบันไดก็คือเก่าบันไดคือเก่าเพิ่นก็บ่อยาก support ปานใดแล้วเว้า
แม่นมันก็มีปัญหาเลยตัวนี้ธรรมดาพ่อกับลูกมันสิบ่ปะกัน
อ่า
มันต้องมีอันใดอันหนึ่งแล้วมันยังปะลูกเนาะ
ก็บ่จักเนาะครอบครัวไผครอบครัวมันพี่น้องเอ้ยก็ฮู้ทำทีเพิ่นเล่าให้เฮาฮู้อันแหละเนาะ
ยากแน่เรื่องเมียนี่
มันอยู่
บ่ตกเลยตัวนี้
มันอยู่กับคนสองคนเนาะ
แม่น
อ่ามันอยู่กับคนสองคน
ย่าในเรื่องของเราเนาะอ่ามีแต่ว่าจังได๋เรื่องเฮือนเฮ็ดเฮ็ดจักคนก็
สอง
สองบ่เอาเพิ่มบ่เนาะ
เอา
เอา
บ่ต้าบ่ต้าสิมาเฮ็ดบ่บ่
เดี๋ยวมาอยู่แต่ละมื้อเนาะเพื่อว่า
เก็บน้ำเลยติ
สามคน
ชาเฮือนชาเฮือนตะนุ่มนี่อ่าจับอันนี้ช่วยนี่ ช่างเพิ่นจ้างได้จ้างอันมือกล้องข่อยน่ะ
อืม
เห็นว่าเว้าฉันนั่นเพิ่นจ้างได้ฉันแล้วเพิ่นยังมีสิทธิ์เว้าโน่นนี่นั่นน่ะเพราะเว้าว่าคนอื่นบ่เห็นยุ่งยากโน่นนี่นั่นอ่าตอนน่ะเอ้าผมเป็นลูกมือเพิ่นเนาะ
อืม
ต้องเฮ็ดแล้วเว้าบ่จิตมือกล้องข่อยน่ะว่าบ่ต้าใส่แต่อ่าเฮ็ดซอยจังซั่นสิโยเอาเงินเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็ใช้แล้วว่า คือสมมุติไว้ตานุ่มคนปูนซอยก็ฮะเราก็ให้มื้อหนึงสองแสนมื้อละแสนสี่นะมื้อห้าสิบเจ้าของเฮือนที่ซอยเราก็จ้างเจ้าของเฮือนอีก
อืม
อ่าตอนนั้นเอาในบ่แม่นสิเว้าเนาะในคลิปก็มีอยู่อ่าก็เคยเว้าอยู่สินะเราก็จ้างเนาะยันว่านี่ก็เอ็มร้อยทีละขวดนะมาแสน
<laughs> บ่มี
มาทำแสนช่วยกันเด้
อ่านะ
มานำเสียนช่วยกันเนาะ
นะบ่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 แสนน่ะแต่บ่บ่ซื้อบ่หยังก็ได้กินอยู่คุมื้อเนาะ
มา
ว่านนี่ก็
บ่มื้อนี้ก็ได้กินบ่อ่า
เอามีแต่คือว่าพี่น้องเนาะเอ่อเรื่องเฮือนเรื่องชาติเพิ่นก็คือเฮาเว้าเนี่ยอ่าว่าเฮ็ดทรงไม้อยู่แต่ว่ายังมีเรื่องเรื่องเรื่องดินน้ำแน่ได้เพราะว่าเทน้ำเนาะแม่นบ่
อ่า
เท
เทพื้น
มีปูนเนาะเอ่อมีปูนมีปูนมีแห่มีทราย
มี มีทราย
พื้นนี่ก็อันดับสิบพู้นแหล้ว
แต่แต่ว่าสิบ่เปลืองซ้ำเฮาเฮาบุกเฮาก่อเนาะบ่แซ่นเนาะอ่าเฮาบุกเฮาก่อบัด
ก็บ่บ่ว่าหลายทำเฮาแบบเฮามันมันต้องเพื่อตัวนั้นนำเด้น่ะ
อ่า
อันนี้เฮามาเพื่อ
ซ้ายรถหน่อยนึงเนาะว่าแล้วก็ย่างละครึ่งนะ
อย่างละครึ่งรถ
ก็บ่ว่าหลายเฮาเท
ย่างละครึ่งตัวรถหน่อยเนาะ
แม่นแม่น
พอปูนี่จักสิบสอบพออยู่ห้อง
สิบ่บ่ได้สิบ่อ่าทรายทรายหลังนึงเนาะแม่นบ่
เอออันย่างละครึ่งนะ
แม่นได้บ่บ่แซ่นได้ได้ได้บ่แซ่น
ได้เนาะอ่า
เออเอาสมมุติว่าทรายกับแห่นี่เฮาตีสูงสุดนี่คือสองล้านเนาะ
อ่า
ฮอดบ่เจ้าว่าล้านแปดเอ้าเผื่อไว้ดิเห็นบ่เผื่อไว้
เก็บไปแล้ว
สองล้านเนาะอ่า
แม่นอยู่บ่
ล้านแปดแสนบ่อย่างละคือ
เล่นน้ำได้แต่คือ
ล้านแปดแสนเนาะ
เล่นกันน้ำจังมุนคัก
ทรายได้เนาะปูนสอบใช้ทางนี้คือกันเนาะ
เจ็ดสิบ
แปด
แปดแสนเนาะอ่าแปดแสนสิบสอง
คัก
สอบแปดแสนเฮ้ยกูแล้วสอบแปดสิบ
เล็กนะเล็ก
โอ้สาว
ปล่อยให้ทางเพิ่นโอล้มกันพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปให้ทางอ้ายสวนแล้วก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะถามไทยทางอ้ายแล้วก่อนเนาะเป็นจังได๋พี่น้องเอ้ยนะ ลาวทางอ้ายเราพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจ้ะ โอ้เนาะตอนนี้ก็ก้นลงไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ อ่าตัวเสา ตัวนี้เสาตะเทิงพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นไม้ทางอ้ายแล้วม้างลงเฮือนเก่าพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้ก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเนาะมันมืดพี่น้องเอ้ย โทษขออภัยหลายเนาะ อ่าตายแล้วก็ทุบ อ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืม อืมอืมอืมไปสวัสดีพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าผิดพลาดประการใดเนาะขอโทษขออภัย พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะคำว่าคำจาใดทางบาสรีเนาะ อ่าทางทีมงานเนาะบ่บ่มนนันฮูเนาะขอโทษขออภัย อ่าหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะฝากกดอื่นเนาะก็ขอบคุณทาง อ่าผู้รักผู้ใหญ่เนาะที่เข้ามาสดซอยทางอ้ายส่วนเนาะ หรือว่าทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยากสมทบพี่น้องเนาะอ่าผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะก็ ทางเฮาเนาะหรือว่าทางบริษัทดีเนาะหรือว่าทางทีมงานพี่น้องเองก็ยินดีเนาะอ่าสมทบกันเข้ามาได้เนาะ อ่าทางเรือนอ่าเฮือนซานเนาะ ของอ้ายส่วนเด้อพี่น้องเด้อเนาะหรือว่านี่ อ่าตอนนี้ก็ยังมีแต่งบเนาะทางบริษัทก็มีเรื่องงบพี่น้องเนาะงบเรื่องไม้พี่น้องเนาะแต่ว่า อ่าแนวอื่นยังบ่ทันได้มีพี่น้องเนาะหรือว่าท่านใดเนาะอยากสมทบ ยินดีเนาะพี่น้องเนาะไว้เนื้อเชื่อใจทางท่านใดเนาะก็ยินดี สมทบกันเข้ามาได้เนาะผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ลำลาไปก่อนเนาะสำบายดีเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดทุกๆท่านเนาะที่เข้ามารับชมคลิปทางช่องทาง วาสดีในมื้อนี้เนาะสำบายดีสำบายดีพี่น้องเอ้ย